ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ส่งมาจากคุณอิมครับ คุณอิมเล่าว่า เรามีอาชีพรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนประจำตำบลแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน เมื่อช่วงเปิดเทอมที่ผ่านมานั้น ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งครูในโรงเรียนของเราคนหนึ่งชื่อว่าครูแมว ช่วงหลังจากเปิดเทอมมาได้ประมาณเกือบ1สัปดาห์ เราและเพื่อนครูอีกหลายคนสังเกตว่าครูแมวมีอาการไออย่างหนักจนผิดปกติ จนเราต้องแนะนำให้ครูแมวไปหาหมอ ครูแมวจึงลางาน1วันเพื่อไปหาหมอตามคำแนะนำของเพื่อนครู ซึ่งผลตรวจออกมาพบว่าครูแมวติดเชื้อไวรัสโควิด ทำให้คณะครูทุกคนที่ใกล้ชิดกับครูแมวและนักเรียนอีกจำนวนหนึ่งต้องไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลในวันนั้นทันที ซึ่งผลตรวจของทุกคนออกมาเป็นลบ อันที่จริงแล้วพวกเราก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิดอยู่แล้ว แต่เพื่อปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และเพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้าง พวกเราที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยทั้งหมดจึงต้องกักตัวอยู่ที่โรงเรียนเป็นระยะเวลา 14 วัน เรื่องราวความน่ากลัวสยองขวัญได้เกิดขึ้นกับเราในช่วงเวลาของการกักตัวนี่เอง เราขอเล่าเท้าความไปก่อนว่า ตั้งแต่เราได้มาบรรจุเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนแห่งนี้ เราเคยได้ยินครูรุ่นเก่าๆเล่ากันว่าเจ้าที่เจ้าทางที่นี่เฮี้ยนไม่ใช่เล่น มีครูและนักเรียนหลายต่อหลายคนที่เคยพบเจอเรื่องราวความน่ากลัวของผี โดยเฉพาะที่ห้องเรียนดนตรีไทย แม้แต่นักการภารโรงเองที่มีบ้านพักอยู่ด้านหลังของโรงเรียน ยังไม่กล้าออกจากบ้านมาเดินตรวจตาความเรียบร้อยเลย เนื่องจากนักการภารโรงเคยเจอผู้ชายสวมชุดขาว เดินไปเดินมาอยู่ใกล้กับศาลพระภูมิด้านหน้าของโรงเรียน ทำให้เชื่อได้ว่า ช่วงเวลากลางคืนนั้นเป็นช่วงเวลาของผู้ดูแลที่อยู่ในภพภูมิอื่น ครูผู้ชายที่มาอยู่เวรในช่วงเวลากลางคืนเองก็ได้เจอผีกันทุกราย นอกจากนี้แล้วว่ากันว่า ถ้าอยากเห็นผีตัวเป็นๆของที่นี่ให้มานั่งดูผ่านกล้องวงจรปิด รับรองว่าต้องได้เจออะไรดีๆแน่นอน เพราะเคยมีคนอยากรู้อยากลอง ดูกล้องวงจรปิดผ่านแอปมือถือมาแล้ว ซึ่งก็เห็นผู้หญิงชุดดำมาปรากฏตัวหน้ากล้อง พร้อมเงยหน้าขึ้นมามองกล้องและยิ้มให้ ทำเอาคนคนนั้นหัวลุกจับไข้ไปหลายวัน ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับผีมาให้เราได้ยินอยู่บ่อยครั้ง แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่เพราะเราเชื่อว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดี พวกเขาเหล่านั้นไม่น่าจะมายุ่งอะไรเกี่ยวกับเรา เราเป็นครูผู้สอนวิชาศิลปะ ห้องเรียนศิลปะของเราจะอยู่ติดกับห้องดนตรีไทย ซึ่งลักษณะของอาคารเรียนหลังนี้จะเป็นอาคารชั้นเดียวที่ชาวบ้านช่วยกันบริจาคเงินเพื่อสร้างใช้เป็นห้องสมุด แต่เมื่อมีฝนตกหนักมักจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม เพราะพื้นที่โรงเรียนมีลักษณะเป็นแอ่ง และห้องสมุดก็มักจะโดนน้ำท่วมหนักจนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าอาคารหลังนี้ถูกสร้างมาเสมอกับพื้นดิน ดังนั้นจึงมีการย้ายห้องสมุดขึ้นไปไว้บนอาคารเรียน และได้ดัดแปลงอาคารหลังนี้โดยกั้นแบ่งเป็นสองห้อง ซึ่งผนังที่กั้นห้องทั้งสองไว้จะมีกระจกบานใหญ่อยู่บานหนึ่ง ทำให้คนที่อยู่สองห้องนี้สามารถมองเห็นกันได้ หลังจากย้ายห้องสมุดไปไว้บนอาคารเรียนแล้ว ห้องนี้ก็ถูกใช้เป็นห้องทำงานของผู้อำนวยการโรงเรียน และอีกห้องหนึ่งถูกใช้สำหรับเป็นห้องทำงานของโรงเรียน ต่อมาทางโรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ ห้องทำงานของผู้อำนวยการและห้องสำนักงานจึงถูกย้ายไปที่อาคารเรียนหลังใหม่ อาคารหลังนี้จึงถูกใช้เป็นห้องเรียนดนตรีไทยและห้องเรียนศิลปะ ครูสอนดนตรีที่โรงเรียนของเราเป็นครูผู้ชาย และถนัดเล่นดนตรีสากลมากกว่าดนตรีไทย ดังนั้น ห้องเรียนดนตรีไทยจึงเป็นเหมือนห้องเก็บเครื่องดนตรีไทย แต่ที่โรงเรียนจะมีครูอาสามาช่วยสอนดนตรีให้กับนักเรียนเดือนละ1ครั้ง ซึ่งบางเดือนครูอาสาก็ไม่ได้มา เพราะฉะนั้นแล้วนานทีปีหนจึงจะได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีไทยขึ้นมา แม้ว่าห้องเรียนศิลปะซึ่งเป็นห้องที่เรานั่งทำงานประจำและอยู่ติดกับห้องเรียนดนตรีไทย แต่เราก็ไม่เคยพบเจอเรื่องราวความน่ากลัว ตามคำบอกเล่าของครูรุ่นเก่าที่เล่าไว้ว่าห้องเรียนดนตรีไทยนั้นผีดุ กระทั่งช่วงที่เราต้องมากักตัวกินนอนอยู่ที่โรงเรียนเป็นระยะเวลา 14 วัน ถึงแม้ว่าการตรวจเชื้อครั้งแรกผลออกมาจะเป็นลบ แต่ทุกคนที่มากักตัวเพื่อเฝ้าระวังจะต้องรักษามาตรการเว้นระยะห่าง เราจึงเลือกที่จะแยกมากักตัวที่ห้องเรียนศิลปะ ส่วนครูคนอื่นๆก็เลือกกักตัวในห้องเรียนของตนเอง แต่ห้องหนึ่งจะอยู่กันไม่เกิน2คน โดยในการกักตัวครั้งนี้จะมีชุดเครื่องนอนให้คนละ1ชุดและมุ้งครอบคนละ1หลัง โชคดีที่ในห้องเรียนวิชาศิลปะเป็นห้องที่เราอยู่ประจำ จึงทำให้มีเครื่องใช้อำนวยความสะดวกอย่างครบครัน และที่สำคัญคือมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆด้วย คืนวันแรกที่เราต้องนอนที่นี่เราไม่ได้สนใจเรื่องผีเลย เพราะในใจคิดกังวลอยู่แต่ว่าตัวเองจะติดเชื้อหรือเปล่า เราจัดแจงล็อกประตูห้องและปิดไฟอย่างเรียบร้อยก่อนที่จะเข้ามาเล่นโทรศัพท์ในมุ้ง ถึงแม้ว่าเราจะปิดไฟไปแล้วแต่ภายในห้องก็ไม่ได้มืดสนิทเพราะไฟหน้าห้องต้องเปิดเอาไว้ และผนังด้านบนส่วนที่ติดกับประตูห้องเป็นกระจกใส จึงทำให้ภายในห้องสว่างพอสมควร ด้วยความเหนื่อยล้าในวันนี้จึงทำให้เราหลับไปอย่างรวดเร็ว เราสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงของหล่นดังปั้ง มันเป็นเสียงเหมือนของชิ้นใหญ่และมีน้ำหนักมากตกลงมาจากที่สูง ทีแรกเราก็เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นแค่ภวังค์ในความฝัน เพราะเมื่อตื่นขึ้นมาทุกอย่างรอบข้างเงียบสงัด แต่สักพักก็มีเสียงของหล่นลงมาแบบรัวๆ แต่ไม่ได้ดังเหมือนครั้งแรกที่ทำให้เราตื่น เราพยายามเงี่ยหูฟังเพื่อจับทิศทางของเสียงนั้น ปรากฏว่า เสียงนั้นมันดังมาจากห้องเรียนดนตรีไทยซึ่งอยู่ติดกับห้องที่เรานอน แต่ถึงอย่างนั้นเราก็คิดว่าเป็นเสียงหนูวิ่งชนข้าวของ ทำให้ของร่วงลงจากชั้นวางของ แล้วเราก็หลับต่อ เช้าวันรุ่งขึ้นเราทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็ไปที่โรงอาหารเพื่อไปรับข้าวกล่อง ทุกคนที่กักตัวมานั่งกินข้าวเช้าที่โรงอาหาร แต่ในโต๊ะอาหารหนึ่งตัวจะนั่งแค่2คนเท่านั้น หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็มานั่งพูดเล่นคุยกันตามประสาเพื่อนร่วมงาน แต่ก็ต้องอยู่คนละมุม ครูเปียกซึ่งเป็นครูสอนดนตรี ครูเปียกถามเป็นเชิงหยอกล้อเราขึ้นมาว่า ครูอิ๋ม นอนอาคารนั้นคนเดียวได้เจออะไรดีๆบ้างหรือเปล่า ถ้าเจอก็อย่าลืมขอเลขเด็ดนะ เราจึงตอบกลับไปว่า มีแต่หนูวิ่งชนของในห้องดนตรีไทยร่วงลงพื้นดังตึงตังตึงตัง และก็น่าจะมีของเสียหายมากพอสมควร พอได้ยินคำตอบแบบนั้นจากเรา ผอ.ซึ่งก็นั่งฟังอยู่ด้วย จึงได้บอกให้ครูเปียกไปดูในห้องดนตรีไทยดูว่ามีข้าวของอะไรภายในห้องเสียหายบ้าง เราเองก็ไปกับครูเปียกด้วย พอประตูห้องเรียนดนตรีไทยถูกเปิดออก ปรากฏว่าทุกอย่างดูปกติ ข้าวของที่อยู่บนชั้นถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่พื้นห้องโล่งว่างเปล่า ครูเปียกจึงหันหน้ามามองเราและอมยิ้ม เรายืนยันว่าเราได้ยินเสียงของหล่นจริงๆครูเปียกจึงบอกกับเราว่า เพื่อนข้างห้องอาจจะอยากมาทักทายเราก็เป็นได้ เราจึงได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ แต่ก็พยายามไม่คิดถึงเรื่องผี คืนที่สองเราจึงสวดมนต์ก่อนนอนเพื่อความอุ่นใจและหวังว่าจะไม่มีเสียงประหลาดเหมือนคืนแรกดังมาให้ได้ยินอีก ช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่ม เราได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าดังไปรอบๆอาคาร มีเสียงเปิดประตูห้องดนตรีไทย และตามมาด้วยเสียงปิดประตูดังปั้ง จนเรานั้นสะดุ้ง เราจึงได้แต่นอนนิ่งตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อย แต่หูก็ยังคอยแอบฟังเสียงปริศนาที่ยังดังมาเป็นระยะระยะ จนกระทั่งเราเผลอหลับไป แต่พอเช้าขึ้นมาเราก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เราได้ยินเมื่อคืนให้ใครฟัง เพราะเรากลัวว่าทุกคนจะเอามาเป็นประเด็นในการหลอกให้เรากลัวขึ้นมาอีก ขณะที่เรากำลังเดินกลับไปนั่งทำงานที่ห้องเรียนศิลปะ ครูเปียกก็ถามเราขึ้นมาว่า เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนเจอเพื่อนข้างห้องมาทักทายอีกหรือเปล่า เราจึงยิ้มให้แทนคำตอบ ตอนนั้นใจหนึ่งก็รู้สึกกลัว แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะมีคนมาแกล้งให้เรากลัวก็ได้ กระทั่งผ่านมาถึงคืนที่3คืนนี้เรานอนไม่หลับ เพราะเป็นกังวลกับคำพูดของครูเปียกที่บอกว่าเพื่อนข้างห้องมาทักทาย เราจึงนอนเล่นโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยๆ เข้า Facebook เข้า LINE ดู YouTube ไปอย่างไม่มีจุดหมาย หวังจะกลบความรู้สึกที่กลัวอยู่ เราดูนาฬิกาอีกทีก็ล่วงเลยผ่านไปจนเกือบจะ5 ทุ่มแล้ว จู่ๆก็มีเสียงดนตรีไทยบรรเลงขึ้น เสียงนั้นไม่ได้ดังเป็นจังหวะเคาะหรือตีให้ดังขึ้นมาเล่นๆแต่ดังเป็นเพลงบรรเลงในทำนองที่คุ้นหู ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เรารู้ดีว่าเสียงเครื่องดนตรีไทยที่กำลังบรรเลงอยู่ในตอนนี้เป็นเสียงของขิม และกำลังบรรเลงเพลงที่ชื่อว่าเพลงลาวดวงเดือน ในจังหวะนั้นเรื่องเล่าถึงความน่ากลัวของห้องนี้ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาจากครูเก่าๆก็ผุดขึ้นมาในหัวของเราทันที แต่ถึงอย่างนั้นอีกใจหนึ่งก็ยังคิดว่า หรือจะเป็นครูเปียกมาแกล้งสร้างสถานการณ์หลอกให้เรากลัว เพราะนิสัยของครูเปียกเป็นคนขี้เล่น ชอบแกล้งชอบหยอกล้อคนอื่น แต่มันก็มีเหตุผลมาแย้งในใจว่า ถ้าเป็นครูเปียกจริงๆ ก่อนหน้าที่เสียงบรรเลงขิมจะดังขึ้นทำไมเราจึงไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูห้องเลย ความสงสัยที่มีมากกว่าความกลัว ทำให้เราตัดสินใจลุกออกจากมุ้งเพื่อไปพิสูจน์ความจริง ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นครูเปียกมาแกล้งมากกว่าเพราะส่วนตัวแล้วเราไม่เชื่อว่าผีจะสามารถเล่นดนตรีได้เป็นเพลงขนาดนี้ เราจึงลุกออกจากมุ้งแล้วเดินไปที่กระจกกั้นกลางห้อง เพื่อหาช่องว่างที่พอจะส่องเข้าไปภายในห้องเรียนดนตรีไทยได้ ในหัวของเราตอนนั้นคิดว่าเราจะไปเคาะที่กระจกเพื่อส่งสัญญาณบอกครูเปียกว่าเราไม่กลัวหรอก ไม่ต้องมาแกล้งกันให้เสียเวลา แต่ในขณะที่เรากำลังจะยื่นมือไปเคาะกระจกนั้น เราก็ต้องหยุดชะงักเพราะมีเสียงของผู้หญิงร้องเพลงลาวดวงเดือนประกอบกับการบรรเลงขิมนั้นด้วย น้ำเสียงนั้นเป็นน้ำเสียงที่เย็นเยือกทำให้เราขนหัวลุก เสียงที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงที่เรารู้สึกว่าไม่คุ้นเคย และไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน ทำให้เรามั่นใจว่าไม่ใช่เสียงครูและนักเรียนที่กำลังกักตัวอยู่แน่ๆเสียงนั้นทำให้เราก้าวถอยหลังมาหนึ่งก้าว แต่สายตาของเรายังคงจับจ้องอยู่ที่กระจกกั้นห้องอย่างไม่วางสายตา จู่ๆผ้าม่านที่ปิดอยู่ก็ค่อยๆถูกเปิดออกมาอย่างช้าๆจนเผยให้เห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ผ้าม่านยังคงถูกเปิดออกเรื่อยๆจนกว้างพอที่ทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ภายหลังผ้าม่านในห้องเรียนดนตรีไทยนั้นคือร่างของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเสื้อยืดสีขาว นุ่งโจงกระเบนสีแดง มัดผมมวยขึ้นเป็นจุก เธอกำลังยืนร่ายรำ ตอนนั้น นอกจากความรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวแล้ว เรายังรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างของเราเกิดอ่อนแรงขึ้นมาอย่างกระทันหัน เราทรุดตัวลงนั่งกับพื้น มองดูหญิงสาวคนนั้นร่ายรำโดยละสายตาไม่ได้ น้ำตาของเราไหลออกมาด้วยความกลัว แต่เหมือนกับว่ามีมนต์สะกดบางอย่างที่ทำให้เราหันหน้าหนีไม่ได้ หญิงสาวซึ่งเป็นนางรำคนนั้นค่อยๆหมุนตัวมาอย่างช้าๆทำให้เรามองเห็นใบหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน ใบหน้าที่เหมือนหน้าของคนปกติ ไม่มีเส้นเลือดขึ้นทั่วใบหน้า ไม่ขาวซีดเหมือนอย่างที่เราเคยได้ดูได้ฟังมาจากหนังผีทั่วๆไป แต่ดวงตาของเธอนั้นดุดัน ตาแข็งกร้าว ไม่มีแววตา เธอหน้านิ่ง เหมือนกับว่าเธอต้องการให้เราชมการแสดงของเธอ เสียงบรรเลงขิมในบทเพลงลาวดวงเดือนวนไปวนมาอยู่ซ้ำๆหลายต่อหลายรอบ นางรำคนนั้นเธอก็ร่ายรำอยู่อย่างนั้นไม่หยุด และเมื่อเสียงดนตรีเพลงจบลง ผ้าม่านก็ปิดเข้าเองอย่างรวดเร็ว จนเราสะดุ้งตัวจากภวังค์นั้น ก็มีเสียงทุบกระจกกลางห้องดังขึ้นรัวๆเราจึงค่อยๆคลานหนีไปเพื่อที่จะไปหยิบเอาโทรศัพท์โทรหาเพื่อนครูด้วยกันให้มาช่วย เพราะตอนนั้นอย่างที่บอกว่าจู่ๆขาทั้งสองข้างของเราก็เกิดไม่มีแรงขึ้นมา ในขณะที่เรากำลังสติหลุดอยู่ตอนนั้นก็มีเสียงเคาะประตูหน้าห้องเราดังขึ้น พร้อมทั้งเสียงเรียกชื่อของเราอยู่อย่างไม่ขาดสาย เรารีบคลานไปเปิดประตูห้องอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นเรารู้สึกได้ว่าเนื้อตัวของเรามันสั่นไปหมด และทันทีที่ประตูถูกเปิดออก เพื่อนครูและนักเรียนก็ต่างยืนมองอยู่เต็มหน้าห้อง เราร้องไห้ฟูมฟายด้วยความดีใจ และบอกกับทุกคนว่า ผีนางรำ ทุกคนต่างมองไปที่ห้องดนตรีไทย ตอนนั้นจากที่แต่ละคนยืนอยู่ห่างกันเป็นวาก็ขยับเข้ามาชิดกันด้วยความกลัว ทุกคนต่างเชื่อในสิ่งที่เราพูดเพราะผ้าม่านในห้องเรียนดนตรีไทยถูกเปิดทิ้งเอาไว้ ทั้งที่ปกติแล้วผ้าม่านของห้องนั้นไม่เคยมีใครไปเปิดไว้เลย เราถูกพาตัวไปที่ห้องของครูจี๊ดและครูนี ซึ่งอยู่อาคารเรียนหลังถัดจากอาคารที่เราอยู่ ทุกคนไปรวมตัวกันที่นั่น เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ไปเก็บเอาของใช้ส่วนตัว และที่นอนหมอนมุ้งของเราขึ้นมาไว้บนอาคารเรียน วันนั้นทุกคนตกลงกันว่าจะใช้อาคารแค่หลังเดียวเป็นที่พัก จากที่แยกกันอยู่ตามห้องเรียนของตัวเองก็มาอยู่ร่วมกันเพื่อจะได้ช่วยดูแลซึ่งกันและกัน ไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวนางรำนั้นเป็นใครมาจากไหน มีเพียงข้อสันนิษฐานที่ว่าเธออาจจะติดตามมากับเครื่องดนตรีไทย เพราะเครื่องดนตรีไทยเหล่านั้นโรงเรียนของเราได้รับบริจาคมาจากผู้มีจิตศรัทธา ในความโชคร้ายนั้นก็ยังมีความโชคดีอยู่เพราะผลตรวจหาเชื้อครั้งสุดท้ายของพวกเราเป็นลบ ตอนนี้พวกเราทุกคนได้กลับบ้านแล้ว แต่ภาพความน่ากลัวที่เราได้เจอวันนั้นยังคงติดตาเราอยู่จนถึงทุกวันนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเรากลายเป็นคนขวัญอ่อนตกใจง่าย พอแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าถ้ามีเสียงอะไรดังขึ้นมาเพียงเล็กน้อยท่ามกลางความเงียบสงบ ก็สามารถทำให้เราสะดุ้งได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ